ทีเขาเห็นอยู่ในโฮงเนีเเ่นานายนะนะจะเป็นการที่เขาเจวาลเทิร์นกันในทางเข้าก็จะสบายดีผู้ชมทุกท่านยินดีตอนครับเข้าสู้ซองจอน,นี่โกวิกเกนเนาะตอนนี้จอน,นี่ยู่ที่งานวางแสดงูภาพศิลปะวัฒนธรรมและแสงสีเสียงเกี่ยวกับส่วนเผ่าออริจินอลของประเทศออสเตรเลียเนาะซึ่งงานนี้แม่นจัดขึ้นโดยสถานทูตออสเตรเลียเนาะ ก็คือจัดอยู่ที่แลลดีไล่โคเวอร์กิ้งสเปซเนาะสถานที่แม่นตั้งยูบ้านดนอน,นคุ้มเมืองสีสัตนาคนาครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งภายในงานแม่นเราจะได้ชมหู่ภาพศิลปะของคนสนเท่าออริจินอลหรือว่าสนเท่า,าดังเดิมหรือสนเท่าต้นกำเนิดของออสเตรเลียนั่นเองเนาะก็คือหูปภาพที่วางแสดงก็จะมีการวอลเทิการ บอกเล่าเรื่องราวการเดินทางเนอะของไอ้น้องทางเจ็ดซึ่งเป็นนันตำนานของตำนานเรื่องเล่าของสุดเผ่าออริจินอลของออสเตรเลียเนะทุกคนคือสมัยตะกี้เนาะตามที่อรนนี้ได้อ่านเบิ้งกันสมัยตะกี้จะบรมียนแบบาแบบการแบบถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายวีโอหรือว่าจดบันทึกคือปัจจุบันนี้เนาะ ก็คือเขาจะบันทึกเรื่องราวอย่างต่างๆเนาะเป็นผ่านทางาห่าูภาพเนาะูภาพหูแตมคือดังทีได้เห็นเป็นวางแสดงอยู่ที่นี่เนาะซึ่งภายในงานนี้ก็จะหลักๆก็จะมีหูกภาพโปสเตอร์เนาะฮูภาพโปสเตอร์ที่เพิ้นวางแสดงโปสเตอร์เกี่ยวกับการ ิดเขียนการแต้มลายศิละปะวัฒนธรรมของอสนเท่าอรอริจินอลหรือว่าสนเท่าพื้นเมืองของประเทศออสเตรเลียนั่นเองเนอะทุกคนก็นคือแต่ละหูภาพกันที่มีความหมายในตัวมันเองเนาะซึ่งบางหูภาพจะนี่ก็เข้าใจแต่บางหู่ภาพกับผกเข้าใจนอกจากหูภาพศิละปะวัฒนธรรมแล้วกันยังมีหูกไทยเนาะหูกไทย ของคนออริจินอล ายในงานเนาะเขาจะสังเกตเห็นว่ามีคนต่างประเทศเนาะหลักๆก็สิแมนคนออสเตรเลียเนาะเพราะว่ามันนี่กับเป็นมือทำอิฐที่งานเพิ่นเปิดเนาะหลังจากที่เพิ่นกาวเปิดงานแล้วก็เพิ่นก็จะเปิดให้คนทั่วไปเนาะเข้ารับชมได้ก็คือเพียงแต่เฮามาลงทะเบียนเนาะแล้วก็สามารถเข้าชมได้เลยมันก็จะมีวางแสดง ทางทางด้านนอกอาคารแล้วก็ทางด้านในอาคารก็มีการวางแสดงภาพแสงสีเสียงเนาะจะมีเป็นงานห้มเนาะให้เราเข้าไปเบิ้งจะเป็นภาพเคลื่อนไหวที่เป็นการแสดงเกี่วยวกับเส้นทางการเดินทางของอเรื่องเล่าตำนานไอ้น้องทั้งเก็ดตเนาะของสวนเท่าออริจินอลของสนพื้นเมืองออสเตรเลีย โดมทางด้านในโดมสีดำบน <c oughs> ี่ล่ะเพื่อนว่าจะมีการสายภาพเนาะทางด้านในนี่เดี๋ยวเข้าไปเพื่อนน้ำการว่าจะเป็นอะไร <c oughs> เขาจะทำเกลียวนะมีเงินกู้คนเนาะเข้ามา ยืนเบิ้งเนาะยืนเบิ้งงานการถ่ายภาพนี่แต่บางคนก็นมาเพื่อถ่ายให้รอดคนว่าคนก็บ่ค่อยสนใจประเดแต่ว่ามันสามารถแบบถ่ายให้ได้ทีาภาพงามๆนนเนะาะดูบรรยากาศที่เงียบเบาที่นั่งนะเขาสามารถไปนั่งแล้วก็เบื้งองหูพื้นที่เพื้นทายนี่เนาะมันจะเป็นภาพ เคลื่อนไหวคือมันโบเมนแบบภาพเคลื่อนไหวที่ใสยทำง,งานเลยคนมันจะเป็นนั้นเรื่องเล่าโดยเอาตั้งใจเบิง้งดีเขาจะเข้าใจเนาะคือจะนี่เบิ้งก็พอเข้าใจอยู่เท่าที่เบิ้งอยู่ทางนอกนะมันจะมีแบบคือแบบเป็นภาพคือฝนตกสินะฝนตกแล้วก็จะมีป่ามีสัตว์มีอย่างนั้น เบ่งไปพร้อมๆกันเนาะ สตาร์บัะเป็นสตาร์บะเข้าใจเข้าใจเรื่องราวอยู่อ่ะเข้าใจอธิบายลองอธิบายให้ไอ้ฟันรู้เริ่มจากคิดว่ายเป็นแคกเริ่มจากทางในแหละอันนี้ไทยแล้วอืมไทยแล้ว,ลวตัวนี้เนาะจะเป็นนิทัสกาการแสดงศิลปะเส้นเส,สี้ยง ตัวนี้มันจะเบาเทิ้งการเดินทางข้องสาวคน,นอสนนอสเตรเลียหรือว่าสาวอาวอริจินนลตัวทีเขาเห็นอยู่ในโฮมเหมนน็นขนาดจะเป็นการที่เข้าเจ้าเบาเท่องการเดินถางข้องเข้าเจ้าโดยใช้การเต็มหรือว่าซีสั้นต,ะต,ะตะ่างๆออาจจะเป็นกุมมูดาหรือว่าแรงน้ำหรือว่าทะเลทรายาการเดินถางข้องเข้าเจ้าอหลรอ่าพอจะสม,มยตะก,กี้มันโบมีตัวนังซือหรือว่าโบมี ภาซาที่จะวามา <laughs> อามเนี่ยจสั้นโอเคขอบใจสองยกงนึงฮะสองจอนนี่โกวิเกนเอจอนนี่โกวิเก้นอยังบ่ะจังมาเป็น<ะ>ยระเสริมาเป็นอิน,นสเอาบอยังประดังเพื่อหากะเอ็ดสอง กมาด้านนอกเนาะก็จะมีอ่าเป็นซุ้มให้ถ่ายหูเนาะถ่ายหูพิลาลึกสำหรับผู้ใดที่เข้ามาสมงานนะครับภายในงานเพิ่นก็นจะมีอาหารฟรีเนาะทุกคนวันนี้เป็นมือพิเศษมือเปิดงานเพิ่นก็นจะมีอาหารอ่าให้รับประทานฟรีเนาะจะมีทางอาหารนะ,ะครับยั่งยื่นหลากหลายชนิดเลยทีเดียวนี่นะทุกคนแต่ละอยา่างก็เป็นตแต่แซ่บเวททุกแนวเลย จ้านี่กซ็ซีทดลองอ่าโมเมนทดลองซีกินนี่แหละซีกิมเบื้องนอนแนวและยางลายางก็อืมน่าสนใจก,กันพิเศษน,น,น่ารับสามารถไปเอาอาหารกลับมานั่งกินซิวๆอยู่นี่เนาะคืองานเพิ่งจะเปิดจนฮอตตอนแรงทุกคนเดี๋ยวจ้านี่ก,ก็ซิยูนี่จนฮอต อตอนแรงกุลาเนาะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในตอนแรงให้เบื้องตืมนี่ทุกคนอาหารคือได้ไปเอามาแล้วนี่ทุกคนก็นได้เอามาแล้วก็มากินเนาะลมกันอยู่จ,จ,จุดนี้ <c oughs> อันนี้จะเป็นอันทีมงานห้องการที่จะมีเฮดเลียคยูนํำเนาะหลังจากกินอาหารแล้วแล้วก็มาน,านั่งซิวๆทุกคนตอนนี้ก็เริ่มค่าลงมาหน่อยหนึ่งละแต่ว่าคนก็นยัง มาแบบบอคาดสายนะทุกคนก็ยังมีคนมาอยู่เรื่อยๆเอคือทางนั้นจะเป็นทางบ่อนลงทะเบียนเนาะคือจะนีเข้ามากับลงทะเบียนจุดนั้นคือก็นั่งอยู่นี่จนค่ำไปแล้วนะทุกคนกคน,นี่เป็นนันบรรยากาศอ่อนค่ำน,นะทุกคนตอนนี้ก็จะว่าค่อยค่ำลงเป็นที่เดียบ้อยเนาะคนก็นยังมาอยู่บอคาดสายเลยทุกคนคือตอนนี้จะนีกั กำลังจะกลับแล้วเนาะแต่ว่าก่อนจะกลับก็จะมา,าติดสติ๊กเกอร์คอมเมนต์เนาะทุกคนติดสติ๊กเกอร์คอมเมนต์เกี่ยวกับความพอพึงพอใจหรือว่าอาย่าความรู้สึกว่าจัดงานนี้เป็นแนวใดเนาะถ้าดีอีลายสีเขียวเนาะบานกลางสีส้มหรือว่ายังบอดีกับสีแดงเนาะ ตอนนี้ก็ติดให้จีเขียไปติดเป็นเด่นไปแลวค<ม>ือทางในเนาะ<ม>เดี๋ยวเขาจะเข้าไปเบิ้งว่าค่ำปันนีดาวกันอย่างที่มีคนเข้าไปเบิ้งบ่<ม>ก่อนกลับอือก็มีมีคนยังมีคนอยู่เนะคนยังมีคนนะมานังเบิ้งอยู่ คนกสิมาทายหูบุคค่อยเน้นสม้มไปเลยมาเน้นแบบมาทายหูแล้วทุกคนอ่าจะนี่ก็จะขอจบ คลิปลงเพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ้งก้นขอฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้นอนะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะนทุกคนรันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแต่ว่าคลิปยังไม่จบเ้อ